ตัวใหญ่เลยพี่น้องเห็นว่ายาวมันยาวมาเองเนี่ยจับมันตีตืด
ฮะ ใส่ใส่
นี่เดี๋ยว
จับดีๆ
เออ
หลายเติบเนาะพอได้ป่นกินแลงกลุ่ม พอกลุ่มแม่แล้วก็กลุ่มลูกเนาะเฮ็ดป่นใส่ขิงพี่น้องเอ้ย สบายดี พ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวใต้คนไกลบ้านคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะนางสิออกไปย่างทุ่งนาไปเลาะหาเก็บกะปูมาเฮ็ดกินแลงเนาะพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบางจุดกะเกี่ยวข้าวแล้วแล้วเนาะพี่น้องบางจุดกะยังบ่ทันเกี่ยว นี่เนาะคู่เฮาพี่น้องในการใส่กะปู เดี๋ยวนางสิ ออกไปหากะปูแถวปลายนาแถวบอนเขายังบ่ทันเกี่ยวพุ่นเนาะพี่น้องบอนที่มีน้ำพุ่นไปกันเลยบัดนี้
ตายบ่
เดี๋ยวไปหา ตอนนี้ก็มาฮอด ป่าเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวนางสิ หาเลยบัดนี้ นี่ในคู่นี่เนาะพี่น้อง นี่ได้แล้ว โตทำมิดเนาะพี่น้องนี่เนาะพี่น้อง ได้แล้ว โตซ้ำผู้ดีกินเนาะ
นี่หัวมันพี่น้อง
โอ้
หัวมันหัวกระปู
นี่ได้แล้ว <laughs> ได้อีกแล้ว
ภาพก็สิมันมืดแน่นะพี่น้องเลย
ได้แล้วพี่น้อง ตามหูนี่แหละเพิ่นสิอยู่ แน่อันนี้หูนี่เนาะ
โอ้เพิ่นพี่น้องที่เพิ่นมักอยู่นี่ นี่แม่นแหละนี่โอ้เพิ่น ได้แล้ววะ ปูนี่มือ กับปูดิบมือ จกเอาพอดีได้ครึ่งคู่พี่น้องเอ้ยบ้านนี้ นี่คู่เขียวๆเฮานี่พี่น้อง
เดี๋ยว
เสียข่อยได้เพิ่น ขนาดข่อยคนทั้ง โด่งแท้ข่อยยังได้หลายกว่าเพิ่นอีก
โอ้ยฟ้าว มันจกยากเลย โอ้ยสามอ้ายสามสี่พี่น้อง
เกือบตาย
กระปูนี่มือ กระปูนี่มือ สิหัวไปหรอ
กระปูหนีบมือพี่น้อง
สามสี่ได้โอ้ยตาย
คันมาคุบก็ใส่เด้อยันดำอีกพี่น้องเอ้ยจักเสือจักหยัง
นี่ด้วยนะ นี่ตัวตื่นๆตัวน้อยๆเนาะ
ใส่
เอาโหลดเนาะ บางที่ก็บ่ได้เอา ใส่แม่มันเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เป็นแพ้หลายหมองเลยคนนี้ เอ็มมันก็ยังบ่ทันลงไปหู้เนาะก็ไหลได้นี่
แต่ยักตัวเดี๋ยวเบิ่ง
ได้หาหกตัวข้าวเดียวเลยนี่
ได้หน่อยถือว่าพี่น้องเลยนะ น่ะสาวมานำพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งของเหมือนพุ่นน่ะพุ่นน่ะอยู่พุ่นหัวแต่ยักตัวแล้วน่ะ
เต็มคู่แล้ว
โอ้ใส่ เบิ่งสิไปเบิ่งก่อน ใส่ของเจ้าคือบ่ได้ได้ดีๆแท้ คันมีคนถือกล้องข่อยแฮงได้หลายกว่าเจ้าอีก ใส่ โอ้ได้ของเราอยู่เด้พี่น้อง นี่เด้ของเพิ่นพี่น้อง จักโต ได้บ่หาโต
ได้
เอาจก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 เข้าไปได้แล้วว่าสะดำ
ได้ดิ
โอ้
โอ้มันดิ
จกขาเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งสนะกันพี่น้องเอ้ย เอาไปไว้กินแลงพี่น้องเอาไปป่น บ่ได้หาของกินมื้อนี้ว่าแม็กก็บ่ได้ไปบ้านแหเมื่อย แต่ยักโตล่ะได้แล้วบ่เนี่ย
ได้อีกแล้ว
คือมีแต่ตัวน้อยๆ
โตบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องโตซ้ำพอดีกินเนาะกับตำบักหุ่งหรือว่าป่น นั่งกับบ่หัน จกซุมซีซุมหาคือกันเนาะเพราะว่าย่านฮู้งูเห็นโตกับปูแล้วจังได้จับพี่น้อง น้ำให้หน้าก็เริ่มบกแล้วเนาะ ถ้ามีน้ำได้ก็บ่ต้องหาจกเอาหรอกพี่น้องแบบ เพิ่นก็ไต่ออกตามคันนาเลยนี่ให้นางจังสิไปล้าง
ไม่ยัง <laughs> กระปูในมือแล้ว <laughs> กระปูในมือจะว่าสะดำคือห้องว่าสัน <laughs> เจออีกแล้ววะนี่
ได้หลายตัวเลยเด้ นี่เด้นี่
เออ เอาคุบคุบโอ้ตัวหน่อยเถอะปล่อยมันไปเป็นย่างตัวหน่อยๆนะ
ตัวหน่อยเลยขัวแสบ
เขาดมักที่ตัวใหญ่พี่น้องเลย
นี่ มันก็เก่งกว่าเฮาอีกนะ
เอาจกเข้าไป <laughs> ได้แล้ววะ นี่มือแล้ว <laughs> สงสัยหนีบมือที <laughs>
ตายเลย
หนีบมืออีกแล้ว <laughs> คิดได้เถอะวะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โตบ่ใหญ่หรอกเนาะล้างน้ำก่อน
ผู้ที่เสียข่อยผู้ที่เบิดเด้พี่น้อง เสียรถมูลข่อย
นี่โอ้กับปูนี่ก็เกมก็ได้แล้ว โอ้ห่อนก็ห่อนพี่น้อง หน้าแดงหน้าดำบ่ได้ นี่เลิกหรอกพี่น้อง นั่งก็เห็นโตมันแหละนั่งก็จึง ล่วงเข้าไปเนาะ พอมันเห็นเฮาปรับนี่มันก็ฝ่าเขาหู้เลยเลยพี่น้องเฮาก็ไล่นำมันเนาะ
ขี้คร้านเอาเสียมมาพี่น้องเลย เอามือจกเอาโลด มันเป็นดินโคลนเนาะมันก็ได้จกง่าย
นี่ได้เนี่ย อันนี้นี่บ่ต้องโจกเลยนี่ เห็นเลย โอ้ก็บ่ได้เลิกหรอกเนาะ นี่นี่นี่ล่วงมือเข้าไปนี่ก็พอแล้วนี่ นี่
นี่ได้หลายดีพี่น้องเลยเนี่ย
ข้าวเดียวได้เนี่ยเจออีกแล้ว
ตัวใหญ่วะ
โตซ้ำผู้ดีกินพี่น้อง ส่วนไหนสิบ่พอตัวใหญ่เนาะ
มีแต่ตัวน้อยๆ
โตซ้ำผู้ดีขัวนะ
ให้มันมานเด้อบัดนี้เด้อ
เอาจักโต
เขาก็ยังเกี่ยวบ่ทันเบิดพี่น้องเอ้ยบางทียังเต็มอยู่ ยังเหลืออยู่ประมาณจักไร่นะ
หาผู้ไผ่
ยังเหลืออยู่ประมาณ5-6ไร่ เมื่อเช้าพี่น้องเกี่ยวได้ส่ำนี้ล่ะเมื่อยก็บ่ได้พากันขึ้น ปีหน้าก็จังสิซื้ออันเครื่องตัดพี่น้องปีนี้พอแล้วว่า เขามันน้อยแน่แล้วว่าบ่แม่ก็มาใหม่ยังตัดบ่ทันเป็นปีหน้าพุ่นน่ะ
ไปมาไต่พวก
ไปหาทางใดอีก ย่างยากพี่น้องเขาว่างเขา ตาเขาอยู่ น้ำเดือดแข็งเดียวแล้ว สะดำไหนว่าสะดำ
ได้
ใช่ได้ของสะดำอ่ะ ได้ยักโตได้เจ้าได้ไรอยู่วะ
โอ้จะทำก็ได้ตัวใหญ่
ได้จกเป็ดเนาะ
โอ้น้องสองตัวก็มีแม่นบ่เออ
เมื่อยแล้ววะ
เมื่อยแล้ว
<laughs>
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว เฮ้ยฮ้อนพี่น้อง อายเพิ่นมาจกเปลี่ยนนางแล้วพี่น้อง บ่แม่นว่าสิจกซุ่มซี่ซุ่มหาได้พี่น้องเห็นโตจังจกเนาะ
นี่ได้มาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่
ใช่
ตัวเท่าปูมือหรอกนี่
โตบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะ โอ้ยข่อยก็กระปูหนีมือหลายรอบแล้วพี่น้องเอ้ย
เนี่ยเห็นบ่ ข่อยมือไว
ข้าวเดียว
ข่อยมือไว
อ้าว จกเข้าไป
ได้อยู่แล้วพี่น้องเอ้ยนี่
โอ้หมานเว้ยเจ้า
มันจกเป็นเนาะ
ปกติเพิ่นกะ หากินบ่ค่อยหมานปานใดดอก มาจกกะปูมื้อนี้แล้วหมานคัก แต่หูมัน โอ้แต่ตัวน้อย
ตัวหน่อยได้แต่จังถึง
แต่แม่นางมักตัวน้อยได้เพิ่นว่ามันแซ่บดี
เขามักตัวใหญ่ที่ มันจะเต็มปากเต็มคำดีพี่น้องเลยเอ้าได้อยู่แล้วนี่
ใส่
ที่ตัวใจสั่ง
โอ้ <laughs> บ่หนีมือจ้ะเนาะ
เขามีวีซ่า
<coughs> บรรยากาศยามแลง ประมาณ4 โมงกว่าเนาะ
ได้แล้วพี่น้องเลยเนี่ย แม่ยังอีก
กระปูหนีมือ
กระปูครบก็ห้องเอาเรื่องเอาเล่าเถอะวะ
<laughs>
ว่ามันเจ็บมันก็ห้องแต่ว่า
ได้อยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ย
ใส่
เอาเดี๋ยวสิล้างน้ำให้เบิ่ง
ล่าง โตมันหน่อยเนาะ
จิ้ว เดี๋ยวสนามใส่คู่กูให้เบิ่งก่อน ล้างดีๆก่อนให้มัน
ล้างขี้ต้มเอาก่อน
ที่ต้มมาก่อนที่ได้น้ำ เอาพี่น้อง
นี่พี่น้องกระปูเฮาเนาะ
กระปูนาพี่น้องมันจะตัวน้อยๆสิเด้อมันบ่ค่อยครบหรอกพี่น้องบ่คือกระปูหมาปูทะเล
ปูนา
เออได้อยู่เลยพี่น้องเอ้ย
หนีบมือบ่
นี่แต่บ่เจ็บนะ
<laughs>
มันบ่แห้งหรอกกระปูนี่ มันบ่คือปูน่ะเนาะ ปูเทวานเขาจะปักซองนี่เจ็บกว่านี้อีก
ปูนี่มือย่ำได้ก็อดหัวบ่ได้เนาะ
ได้แล้วพี่น้องเอ้ยนี่
โอ้
หากินเก่งกว่าเพิ่นอีก
<laughs> บ่ไหวเลยกับจกปูนี่ ดำอยู่แล้ว
คนมักจกเนาะพี่น้องมันก็ได้ดี
จะมันสะอาดเนาะ <laughs>
คนมักจก
ได้อีกบ่
นี่
โอ้หมานเด้เพิ่นนี่
จกเก่ง
อ้าวนี่เห็นแล้วอีกแล้วฮู้อ้ายเพิ่นบอกว่า
เห็นแต่ขาพี่น้อง
เห็นแต่ขามันเพิ่นกำลังสิจกเลยบาดนี้อ้าวจกไป
รัดมันดูติ
<coughs>
โอ้ท่านมันว่า
บ่ทันมันจกไป
อ้าวออกมาสับมันนี่
ออกมาสับได้แล้วบ่
นี่เด้
โอ้นี่พี่น้อง ฮู้บ่เลิกหรอกเนาะ เห็นโตเห็นขา
ปูนะเอาไปสิเด้อ เดี๋ยวมันออกมา
ได้อีกแล้ว
ทมหัวมันไว้
เห็นหูหลายหูแล้วพี่น้อง
ตัวใหญ่นี่เห็นบ่นี่
ใส่บ่เห็นหรอกตัวใหญ่จกออกมาติจังสิเห็น
โอ้ยบ่ทัน
<laughs> บ่ทัน จกเข้าไป ได้บ่
มันมุดน้ำบ่โดนดอก นี่
ใส่
นี่เด็กสิตัวสั่ง
<laughs> ตัวใหญ่เว้ยตัวนี้
เออ นี่พี่น้อง
นี่มือ
เออ
เจ้าว่านี่บ่เจ็บ
จะบ่ค่อยเจ็บปานใดหรอกนี่ ได้อีกแล้วพี่น้อง
ใส่
นี่
โอ้
เดี๋ยวตัวเมื่อกี้นี่กำลังโผล่หัวขึ้นมาอยู่ รูปลงขึ้นอีก เดี๋ยวมันก็โผล่มาคือเก่า
หากินหอยกินปูไปเนาะพี่น้อง แล้วขาบหนึ่งไปละ เอาไปเฮ็ดป่นแม่เพิ่นอยากกินป่นสิขิงนางก็เลยมาหาให้มื้อนี้ มาหานำกันกับอ้ายเพิ่นนั่นแหละ <laughs>
โอ้ยได้อีกแล้วพี่น้องเลย
ได้อีกแล้ว <laughs> โอ้ยหากินหมานได้เพิ่นนี่
เอ้าเจออีกแล้วเนี่ย
เจออีกแล้วสายยกตัวมาเบิ่งหน่อยดิ
นี่เด้ ตัวใหญ่เลยตัวนี้
ตัวใหญ่บ่ ใส่ใส่ใส่
นี่ เดี๋ยวสิไปล้างน้ำให้เบิ่ง เอ้ยครบมือข่อยเออ
<laughs> เจ้าว่าครบบ่เจ็บ
เออปล่อย
ใส่
นี่เลย
เออ เพิ่นว่าเห็นโตมันนี่ได้ละ
นี่พี่น้อง เขากวนมันแป๊บเดียวมันก็ออกมาแล้วมีอ่ะ
อ้ายเพิ่นหูวิธีหากระปูได้พี่น้อง
สนใจติดต่อได้เด้อพี่น้องเอ้ย
แต่นาง นี่ เจอกระปูนี่มือนี่ก็เจ็บไปแล้วเนาะ ได้อีกแล้วโอ้มานเว้ย
ตัวหน่อยให้เอาง่าย
ตอนนี้ก็ให้อ้ายเพิ่นหาเนาะพี่น้อง <laughs> นั่งกันนั่งแล้วล่ะ
บ่ค่อยมีหูแค่นี้พี่น้อง
อันนี้ก็เป็นฟอนเขาที่เกี่ยวแล้วเนาะยังบ่ทันได้มัดพี่น้อง
ตัวใหญ่เลยพี่น้องนี่เห็นว่ายาวมันยาวมาเองเนี่ยจับมันตีตืด
เฮ้ย เออ
เอาแล้วพอแล้วมันสิหนีบไปแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ได้แล้วพี่น้องเอ้ยนี่
ตัวใหญ่บ่
ตัวน้อย คันดินร้อนๆนะพี่น้องมันจกได้ง่ายอยู่คันดินแข็งมันจกบ่ค่อยได้
ดินนอนมันก็สิเห็นโตเนาะเนาะ
มันคดดึกหลายคันดินนั่นน่ะแข็งๆจับยากพร้อมอีก
ได้เลยพี่น้อง ได้หลายเติบเนาะพอได้ป่นกินแลงกลุ่ม พ่อกลุ่มแม่แล้วก็กลุ่มลูกเนาะเห็ดป่นใส่ขิงพี่น้องเอ้ยกินกับข้าวเหนียวโอ้ได้ของเราแต่ว่านี่พี่น้อง มีทั้งตัวใหญ่ตัวใหญ่ แต่
ของเฮาได้หลายอยู่
ของเฮาหาสองคนเด้
เอาเนาะพี่น้องมื้อนี้พ่อแม่ก็มีหยังหลายบ่มีสลอกสลายหยังหรอกพากันมาหาหลอกเก็บกระปูไปไว้ป่นกินแลงพี่น้อง เสร็จแล้วก็สิไปเกี่ยวข้าวต่อพี่น้อง เดี๋ยวมีหยังหลายเนาะไอ้คนที่มาติดมาเบิ่งใหม่เนาะเบิ่งคลิปใหม่ก็อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแม็กกับสนางนำเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแม็กก็สิได้ลาไปก่อนเนาะสบายดี
โดย สบายดี